ผมไปห้าง AEON มานะครับ แล้วก็ที่ห้างเนี่ยมีวิธีการเก็บค่าจอดรถแบบใหม่ ซึ่งผมก็เพิ่งจะเคยเห็นที่นี่เหมือนกัน ตอนที่เราขับเข้าห้างนะครับ มันจะเป็นกล้องจับป้ายทะเบียนหน้ารถของเรานะครับ เราไม่ได้จะต้องรับบัตรเหมือนลานจอดรถอื่นๆ แล้วเวลาที่เราจะออกเนี่ย เราจะต้องไปที่ตู้ที่อยู่บริเวณทางออกของประตูห้าง แล้วก็กดหมายเลขทะเบียนรถนะครับ อย่างในคลิปตัวอย่างเนี่ยเพื่อนผมลืมป้ายทะเบียน ก็เลยต้องเดินไปถ่ายรูปทะเบียนรถแบบลักษณะนี้มานะ ถ้าใครที่จำป้ายทะเบียนไม่ได้หรือว่าเป็นรถเช่าก็ให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตู้คิดว่ามันน่าจะเป็นระบบใหม่นะ เขาก็เลยมีพนักงานคอยยืนให้คำแนะนำแล้วก็คอยกดหมายเลขให้แบบนี้ พอหลังจากที่กดเสร็จครับ มันก็จะมีรูปภาพให้ยืนยันว่าคันนี้ใช่คันของเราหรือเปล่าตามป้ายทะเบียนที่เราจดมานะครับ ถ้าใช่ก็กดยืนยันนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นคำว่าให้ในภาษาญี่ปุ่นนะนะ ซึ่งพนักงานเขาทำให้เราอยู่แล้วแหละ แล้วมันก็จะขึ้นนะครับว่าเราจะต้องชำระค่าจอดรถเท่าไหร่ แต่ว่าเนื่องจากผมมากันไม่นานนะครับ ก็ไม่ได้มีค่าจอดรถอะไร ก็เป็นเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สังเกตตอนทางออกดีๆนะครับ มันจะมีกล้องจับอยู่ แล้วก็เขาเขียนข้อความว่าให้รถเราชะลอก่อนนะครับ ซึ่งเราชะลอช้าๆนิดนึง แล้วให้สังเกตที่ไฟสัญลักษณ์นะครับ มันต้องเป็น มีไฟไอ้ไซเรนสีน้ำเงินเนี่ยกระพริบกระพริบก็แสดงว่าไม่มีปัญหาผ่านได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันไม่ได้มีไม้กั้นไม่ได้มีอะไรเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไม่ได้จ่ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองใช้ดูแล้วกันครับ